สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในไอดีมูนนักปั่นอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีเพิ่มโอกาสเกียร์ปืนมาแล้วนะ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาเปิดเพิ่มโอกาสเกียร์ปืนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ แต่ก็อยากได้นะสักชิ้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ ตอนนี้ก็คือ ค่อนเกียร์ค่อนข้างครบละ ขาดแค่เกียร์ปืนนะครับ เกียร์ของรอบนี้นะ ถ้าได้มาสักชิ้น2ชิ้นเนี่ยผมว่าก็แบบว่า สบายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ลีกทอง3นะ เดี๋ยวก็รอเก็บบี้ขึ้นลีกก็น่าจะเปิดการันตีได้นะครับ แต่ว่าผมว่า800ไม่น่าพอแน่เลยอะผมเอาไปเปิดเมื่อวานแล้วด้วยนะ 1,400 นะครับ วันนี้ก็เลยเหลือแค่800นะ ถ้าเอามาทุ่มตู้นี้หมดก็มีสิทธิ์ได้โอกาสก็มากขึ้นแหละ ว่าวันนี้เพิ่มโอกาสด้วยนะ แต่โอกาสก็น้อยอะ โอ้ ขอแค่ปืนนะตอนเนี้ย ไม่ค่อยอยากได้ชิ้นอื่นนะครับ โอ้โห เกียร์ชิ้นนี้ก็ดีนะครับ แต่ว่า มันเสียดายตรงค่าต้าน skill เป็นลดความเสียหายเนี่ย ผมมองว่าก็ได้อยู่แหละ แต่ก็ช่องท้ายตอนนี้ผมมี5แล้วเนี่ย ชิ้น meta ผมมี5แล้วเนี่ย เดี๋ยวถ้ามีครบ10นี่ก็แบบว่าใส่ได้ทุกตัวนะ แต่ตอนนี้ไม่มีตัวให้ใส่นะครับ โอ้โห8ดาวออกยากจริงนะครับ แต่ว่าผม ถือว่าผมชอบนะที่เกียร์7ดาวมันออกง่าย เพราะว่าเกียร์7ดาวก็โหดเหมือนกันนะครับ อย่างถ้าสมมุติว่าได้ของอิซึนะอย่างเงี้ย ก็อะไรต่างหัวอิซึนะอย่างเงี้ย มันก็ แจ่มนะครับ ที่ผมได้สองชิ้นเนี่ยก็ถือว่าดีมากนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะครับ โอ้โห ได้ริวนาด โอ้โห โอกาสริวนาดนี่มัน น้อยกว่าไอ เกียร์ปืนอีกนะครับ เกียร์ปืนมัน 0.6 ใช่ไหมริวนาดมัน 0.04 อ่ะ ทุกคนดูดิ โอกาสออก 0.04 อ่ะ แล้วมันออกอ่ะ แสดงว่าผมต้องดวงดีมากเลยเนี่ย เพราะว่ามันน้อยกว่า 0.6 เยอะมากนะ ไอ้โซสนิยม2ตำแหน่งเนี่ย โอ้โห โอกาส หมดสิ้นแล้วสินะ จบสิ้นแล้วสินะ โอ้โห แล้วได้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ อู้ย สวยได้เหล้าบนเตียงมาอีก ผมชอบนะชิ้นเนี้ย ผมว่าเหล้ามันเหมือนกระดิ่งนั่นแหละนะครับ เผลอๆดีกว่ากระดิ่งด้วยนะ ผมชอบส่วนตัวนะครับ คือเหล้าเนี่ยมันได้ทั้งลดแร่ต้าน skill ใช่ไหม ช่องกลางเนี่ยเราสามารถไปใส่รองเท้าริโอนาร์ดได้ มันก็ได้ค่าต้าน skill เยอะอะนะ แล้วแถมได้พลังเวทโจมตีด้วยนะครับ ไอ้นี่หลักผมก็ใช้หลายหลายอันนะครับ เป็นเกียร์ที่ดีมากใน6ดาวนะครับ แถมมันออกได้ทุกรอบไง รอบไม่ว่าจะเปิดอันไหนก็ได้ไง ตอนนี้ก็มี 1 2 3 4 5 6 ก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอก เอ้ย 7 แล้วดิ แต่ว่าถ้านับไอ้ลีโอนาร์ดด้วย <laughs> ที่จริงลีโอนาร์ดนี่ไม่จำเป็นต้องนับเลย เพราะว่า stat ไม่ดีนะครับ มันเป็น แต่ว่าถ้าเป็นดีใหม่ๆเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ ล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวผมต้องไปสลับอีกนะครับ ไอ้พวกนี้นะต้องไปอัพเกียร์วันพรุ่งนี้นะครับ หรือว่าวันนี้ตอน4 ทุ่มนั่นแหละนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ ก็ มันเป็นลดความเสียหายต้าน skill หลบ skill ใช่ไหม น่าจะใช่ แต่ไม่มีรถแร่นะมันก็เลยผมก็เลยไม่ค่อยชอบนะ ช่องท้ายมันต้องมีรถแร่สัก1จุดนะครับ ไม่งั้นนี่คือแร่เยอะเหนื่อยนะมันปล่อยตัวยากนั่นแหละนะครับ แต่ต้องรอเนี่ยตีบวกเกียร์นะครับ4 ทุ่มคืนนี้หรือไม่ก็วันเสาร์อาทิตย์นะแล้วก็วันจันทร์นะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอไปตีบวกเกียร์ตีบวกเกียร์แล้วก็ถึงจะรู้นะว่าต้องไปหาเกียร์เพิ่มช่องไหนนะจะได้ไปฟาร์มเพิ่มนะครับ ไปพีดีกว่านะครับ ทีมนี้น่าจะได้อยู่มั้ง ตอนนี้ก็ คิดว่าถ้าสมมุติผมตีบวกเกียร์แล้วโยกเกียร์เสร็จเนี่ยผมน่าจะได้ น่าจะได้ขึ้นเป็นทอง2ไม่ก็ทอง1เลยนะครับผมคิดว่าน่าจะขึ้นได้ไม่ยากนะ โอ้แต่เสียดายถ้ามีตัวดีกว่านี้นี่ผมน่าจะไปเร็วกว่านี้เยอะเลยนะ เพราะว่ากบตอนนี้ผมน่าจะมีทำแม็ก2ตัวนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าขึ้นหลีผมน่าจะถ้าเฮดเหลือน่าจะเอาไปเปิดตัวต่อ หรือไม่ก็ไปเปิดเกียร์ปืน แต่ผมกลัวการันตีมากเลยนะครับการันตีเนี่ยเป็นอะไรที่หยาบที่สุดละเพราะว่ามันเหมือนลูกเต๋าหกหน้าแต่อันเนี้ยคือมีเกียร์ดีอยู่ทั้งหมด3ชิ้นนะรอบเนี้ยที่ผมมองว่าโกงนะครับเกียร์โกงอยู่3แล้วก็เกียร์พอใช้ได้มี1ก็คือเกียร์น้ำนั่นแหละนะผมว่าพอใช้ได้แล้วที่เหลือก็เกียร์ขยะนะครับ แต่ว่าไอเกียร์ไม้ก็ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ผมมองว่าไม่ใช่โดแน่นอนไงมันก็เลยไม่เฟี้ยวนะครับ ดูเรียวหนาเขาดิเดินอย่างกระเต่านะครับ <laughs> ใส่รองเท้าเถอะจริงๆรองเท้าอ่ะเรียวหนาต้องมีนะโอ้โหดูดิดูมันคานดิ กว่าจะได้เดินไปถึงป้อมนี้คงจะชาติหน้าตอนบ่ายๆนะครับ ดูเดียวโหดดึ๊บเป็นหอยทากเลยนะครับ ก็50-50ที่ผมบอกก็คือมีเกียร์ปลาเกียร์ปืนแล้วก็เกียร์อิสนะ ไอเกียร์ต่างหูอิสนะสักอย่างนะครับต่างหูนะผมว่ามันเกียร์โกงนะค่ามันโกง ก็3ชิ้นเนี้ยถ้าได้มาผมมองว่าก็โอเคเหมือนลูกเต๋านั่นแหละคือถ้าออกไอ้3หน้าเนี่ยก็ดีทุกชิ้น ไม่ต้องแบบว่าเสียใจเนาะเพราะว่ามันเกียร์โกงอะแต่ว่าถ้าเป็นอีกไอ้3ชิ้นที่เหลือก็คือเป็นเกียร์แปะดาวธาตุไม้อย่างเงี้ยผมมองว่าไม่มีโดแน่นอนมันก็ไม่ค่อยจะแจ่มนะครับ ผมชอบโดแน่นอนมากกว่าเกียร์ไม้ก็เลยมองว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วก็เกียร์อีกอันนึงก็เกียร์น้ำ เกียร์น้ำก็ไม่มีค่าต้าน skill ก็อาจจะใช้งานยากสักนิดนึง แต่ว่าถ้าหวังอัปเกรดธาตุก็ได้อยู่ ผมก็เลยมองว่าอันนี้ก็เป็นอีกหน้าหนึ่งที่ ไอ้3หน้าแรกดีกว่านะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็6ดาวนี่อย่าหาออกนะครับ ออกทีก็สยองกึ่มแดจังกึมนะครับ <laughs> แต่ผมไปดูคนอื่นเปิดนี่คือแบบว่า6ดาวไอ้การันตีกล่อง6ดาวนี่คือออกถี่จัดเลยนะผมก็งงเหมือนกันว่าตัวเกมไปปรับ rate อะไรหรือเปล่าให้6ดาวหรือเปล่ามันออกถี่อะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าโอกาสมันก็1ใน6อ่ะ มันก็ไม่ได้ออกง่ายๆนะครับ โหแล้วทับผมแตกโดนขีปนาวุธยำเละเป็นขี้นะครับ ขี้ที่ว่าเละแล้ว <laughs> เฮ้ยสลันโอ้โหโดนขีปนาวุธผมช็อตนี้ผม GG เลยครับ โอ้โห GG bro เลยครับเจอขีปนาวุธตัวไม่โหดแต่ขีปนาวุธโหดนะครับ เนี่ยพอผมมีบ้าอมตะปั๊บไม่มีตัวการขีปนาวุธนะเนี่ยตัวฝั่งตรงข้ามเขาเนี่ย ก็ ไม่มีทะลุอมตะเลยปะไม่มีเลยนะ โหถ้าผมมีบ้าอมตะนี่ผมสบายนะโอ้โห คือบ้าอมตะหลีกข้างล่างเนี่ยมันจำเป็นมากนะครับ มันการขีปนาวุธได้มันช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมเนาะเพราะว่า บางเวลาล้างบาอมตะเนี่ยมันไม่ใช่แบบ จะล้างให้ทุกตัวอย่างเงี้ยมันก็มีค่าหลบ skill เดิมอย่างเงี้ย บางครั้งก็ล้างไม่โดนล้างไม่ถึงเงี้ยหรือว่า ไม่แม่นอย่างเงี้ยก็ล้างไม่ได้นะบางครั้งนะครับ ผมเลยมองว่าบ้าอมตะเนี่ยมันดีมากนะ มันจำเป็นอ่ะเป็น buff ที่จำเป็นมากนะครับเนี่ยก็ต้องมี แต่คนละโบนี้มันไม่มีไง ถึงได้มานี่ผมก็แอบลำบากอยู่เหมือนกันนะไม่มี แต่ตอนนี้เกียร์ดี ดีหมดละคือถ้าผมได้ไมกี้มาใช่ไหมผมก็ใส่ปลาใส่ไอ อะไรนะ ห่วงใยแห่งความห่วงใยแล้วผมก็ใส่ ตกแต่งธาตุน้ำอ่ะผมก็จะได้ออฟ3ชิ้นเลยนะครับช่องแรกผมอาจจะเลือกไปลด cooldown ช่องกลางผมอาจจะเลือกเป็นลดแร่ช่องท้ายผมอาจจะเลือกเป็น ต้าน skill นะครับเพราะว่า ถ้าจะเลือกได้นะช่องท้ายเพราะไม่มีค่าต้าน skill ผมน่าจะเลือกออฟ4เป็นต้าน skill ได้ โหแต่หลบ skill มันจะเกินนะดิ เดี๋ยวค่อยไปคิดแล้วกันไม่ได้ ผมไม่ได้งั้นเล่าไมกี้อ่ะผมไม่ได้ คิดไปก็เท่านั้นนะครับ อิสนะก็ได้มาก็ได้อยู่นะครับผมก็เอามาใช้อ่ะมันไม่มีตัวใช้จริงๆอะดูดีผมดูตัวผมดิ มีกบอยู่ประมาณน่าจะ30กว่าตัวแล้วมั้งตอนเนี้ย โอ้โหแบบกบเยอะ กบฟ้าเยอะแต่ไม่มีตัวให้ทำน่าเศร้านะครับคนเรา เกมก็เอาผมหนักแค่นั้นแหละ แต่ผมมองว่าเกียร์ผมดวงดีนะถึงว่าจะไม่ได้8ดาวแต่ได้7ดาวเยอะผมว่าผมก็โอเคนะเพราะว่าเกียร์8ดาวก็เป็นเกียร์ที่ดีอะ ใช้ได้เรื่อยๆนะ โอ้โหจะดูตรงเหมือนผมจะแพ้นะไม่ไหวเนี่ยโอ้โหโดน เฮอร์ที่อัพด้วยโอ้ my god เรียบร้อยหลับน่าจะหลับแล้วนะครับไม่น่ารอดนะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ <laughs> ไม่รอดจริงนะ ตอนนี้ผมให้ไปก่อน รอวันเสาร์นะวันศุกร์4 ทุ่มหรือวันเสาร์นี่แหละ รู้กัน ตอนนี้ก็ ทำได้ทำไปนะครับตอนนี้ ถึงตัวจะเห็นอย่างนี้แต่ถ้าเกียร์โหดเดี๋ยวผมจะให้ดูความต่างนะถึงตัวจะ ไก่กาอาราเล่นะครับ ก็โหดได้เหมือนกันนะ รอดู เดี๋ยวต้องไปโยกเกียร์ด้วยดิ คิดก่อนนะ โหแต่ผมก็ยังไม่ได้กบแดงอ่ะ กบแดงก็ยังขาดอีกโอ้โหขาดอีกกี่ตัวน่ะ ขาดอีก ตัว2ตัวนี่แหละ ผมก็จะทำไอ้ มูลจระเข้ได้ละ มูลจระเข้เนี่ยผมน่าจะทำ max นะถ้าผมไม่ได้ไมกี้หรือว่าตัวอื่นมา ต้องทำ max อะว่าไม่มีตัวชนธรรมชาติกว่าผมจะได้มาก็น่าจะยาก เดือนนี้ผมก็ยังไงก็ต้องปั้นนะครับเพราะว่า ไมกี้มันก็ไม่ใช่ตัวชนธรรมชาติผมถึงผมได้ไมกี้มาผมก็ต้องปั้นตัวชนธรรมชาติมาเป็น max ก่อนนะครับ มันจำเป็นนะตัวชนธรรมชาติที่ max เนี่ยมันช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับเพราะเราก็มีตัว damage ที่ไว้ใจได้ก็คือมูล นักปั่นนะครับ เพราะงั้นก็ เนี่ยก็ต้องปั้นอยู่แล้ว ตอนนี้ก็รอกบนะครับเนี่ย มูลจระเข้เนี่ยผมน่าจะปั้น max นะรอดูแล้วกันเนาะผมก็ไม่แน่ใจกับตัวเองเหมือนกันนะว่าจะทำไหม ต้องรอดูด้วยว่าตอนนั้นมีตัวที่ดีกว่านี้ไหม นะครับ โอ้ย ตอนนี้แผนน่าจะประมาณนี้ก่อน แล้วก็ขึ้นไปอ่ะถ้าทำเสร็จน่าจะขึ้นไปก็น่าจะ ทองหนึ่งได้แหละ เรารอติดตามดูเลยนะครับใครที่ รอดูซีรีส์นี้ก็กดติดตามไว้แล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาผม stream เนาะ stream ก็เข้ามาพูดคุยได้นะ stream เดี๋ยวก็ ถ้าว่างๆเดี๋ยวก็จะมาเนาะไม่วันเสาร์ก็วันศุกร์4 ทุ่มจะได้ตีบวกเกียร์กันยับๆนะครับ แล้วก็โยกเกียร์ด้วย โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ใครที่ชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ความเกลือตัวของผมหน่อยแต่เกียร์ก็ไม่เกลือ โอเคทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ